ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย อย่าละสายตาของเจ้าไปจากเรา แม้คลื่นลมแห่งความทุกข์จะพัดผ่านมาเหนือเจ้า และท้าทายให้เจ้ายอมแพ้ แม้สถานการณ์ต่างๆจะดึงความสนใจของเจ้าไปจากเรามากขึ้นทุกทีและทุกที แต่ถึงกระนั้นเราอยู่กับเจ้าเสมอ เราจับมือขวาของเจ้าไว้ เรารู้ดีถึงสถานการณ์ที่เจ้าเผชิญอยู่ และเราจะไม่ให้เจ้าต้องถูกทดลอง เกินกว่าที่เจ้าจะทนได้ อันตรายที่ร้ายแรงที่สุดของเจ้าคือ ความกังวลเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ หากเจ้าพยายามที่จะแบกภาระของวันพรุ่งนี้ น้ำหนักของมันก็จะทำให้เจ้าเดินโซเซ และล้มลงในที่สุด ลูกเอ๋ย จงฝึกตัวเองให้ดำเนินชีวิตอยู่ในขอบเขตของวันนี้ เราเดินอยู่ใกล้ๆเจ้าเสมอและคอยแบกภาระหนักของเจ้า เจ้าเพ่งมองมาที่เราและรู้ว่าเราอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอ อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับว่า ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบ ข้อที่ สิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับว่า ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่าน นอกเหนือจากการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ทั้งหลาย พระเจ้าทรงสัตย์ธรรม พระองค์จะไม่ทรงให้ท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อท่านถูกทดลองนั้น พระองค์จะทรงโปรดให้ท่านมีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วย เพื่อท่านจะมีกำลังทนได้ อาเมน นะครับ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่านให้รู้ว่าอยู่กับพระองค์และรู้ว่าพระองค์ไม่ทอดทิ้งเรานะครับ อย่าละสายตาของเราไปจากพระองค์ เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้อยู่กับเราเสมอนะครับ เป็นกำลังใจคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามกันอยู่ในช่วงนี้กับรายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
พระทรงเรียกข้า สู่ความ จริง ข้าอยู่ที่นี่ เรียกหา พระองค์ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ ให้ข้าอยู่ภายใต้ปีกพระองค์ให้ข้าใช้ ชีวิต